ไงเนี่ยนะ เจ้าก็เป็นผู้มีอาวุโส
สวัสดีครับ
เรื่องนี้
สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมเป็นเช่นเคยนะครับผมก็มาอยู่กับเกม อ่า ก็วันนี้ก็จะมาสอนผสมปีกกันนะครับผม อ่าสอนอ่ามาสอนผสมปีกผสมปีกกันเลยนะผม อันนี้เอาผสมกันยังไงอ่ะไม่รู้อะเอาป้ายมาผสมครับเราก็จะผสมกันคร่าวๆนะครับผมก็ อ่า อ่า ของ อ่าผมเอาไว้ไหนแล้ว
เรียกผมทีครับผมยังไม่ได้ไปเคยได้ไปเรียน
อ๋อนี่นี่นี่มามาแล้วมา อ่ะก็ โอ้ย shit อุตส่าห์ สักครู่ครับเราต้องเอาอันนี้มาปั๊มก่อนเอาปลูกไว้ก่อนเลย โอเค เราก็ต้องรออันนี้กันสักครู่นะ อ่าสี่นาทีใช้น้ำยาปั๊มเราไม่เสียดาย เดี๋ยวปั๊บเสร็จปุ๊บเราต้องเอามาปั๊มกันนะครับ ตอบเถอะนะ อ๋อไม่เป็นไรนะ ก็วิธี
อุ้ย
ว้าวว้าวนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็คือเอาสองนี้มาผสมกันแล้วอันนี้ก็คือป้ายที่เป็นหัวโหลกอันนี้ก็คือเอาประตูมาผสมกับหินเอามาผสมกันเลยครับผมผสม อ่านะก็ได้มาแล้ว
ก็ได้เป็น
อย่า แล้วก็ฉีดแม่งยับครับอ่ายับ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 ได้หนามมากันแล้วนะครับผมก็ เอามาปั๊มไม่ได้เมล็ด เอามาผสม แย่ได้แล้ว เอาผมจะเอาปั๊มเมล็ดกับมะพร้าวเดี๋ยวเอายังไงดีครับ
หยุดแล้วครับ
โอเคครับ ก็มา ก็คือ
ก็มา
เอานี้ผสมกับลาวาลาวาผมมีสามอย่าง อ๋อโอเคนะครับผม
ก็หนามันผสมเรา
อ่า ป้ายต้น
ตอนนี้มาแล้ว
ก็จะได้นะครับผมต้นนี้มาก็นี่คือผสมวิธีผสมกันง่ายๆครับผมก็คืออ่ะปั๊ม
เอามาเจ๊ ตั้นเอามาเต็มใส่ใส่เต็มบ้าง
อ๋อโอเค เมล็ดผมขอนะผม อ่ะได้เมล็ดเกียร์นะผม
ไม่ได้นะครับ
อ๋อโอเคครับผมก็มามาดูวิธีการสปีกครับผม
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับคุณ
อืม
ผมมีอะไรจะให้คุณครับ
อุบัติ
อืมได้แค่สองอันนะ
โอ้ชิตก็มาสมปีกันเลยครับผมอันนี้ก็คือคนไทยครับผมโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นะมาเลย
วิผสมปีก
วิธีผสมก็คือใช้นี้ครับผม อ่าที่ที่มันที่มันเป็นไฟอ่ะห้อยๆอ่ะตั้งไว้เลยครับสมแล้วครับ สมครับอ่าเห็นไหมครับได้ต้นปีกมาแล้วครับผมสุดยอดใช่ไหม
สิบวันนะครับสิบวัน
สุดยอดใช่ไหมล่ะครับผมนะก็
ก็ขอซื้อสองร้อยเพชรให้หมดเลยครับ
ตอนนี้ก็มาดูนะ
ไปเก้าร้อยเพชรเก้าร้อยเพชร
อ่า ก็ ก็มาผสมต้นปีกันแค่นี้เพราะว่ามันต้องรอกันอีกนานนะครับผม อ่ะเต็มยั
สิบวันนะครับ
อันนี้ก็คือต้นจริงๆนะครับผมอ่านได้เลยครับนะ
อ่า
นะครับผมก็วิธีการผสมปีกก็ผสมกันง่ายๆเขาเนี้ยผสมมันยังไงเหรอครับผม อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวต้องผสมผสมไหมไหมอ่าเดี๋ยวมาจะผสมจะมาผสมผสมขั้นตอนแรกก่อนผสมเขานะก็คือใช้อ่า ใช้ประตูประตูประตูเออประตู นะใช้ประตูผสมกับอ่าเมล็ดหินนะครับผม มันก็จะได้เป็นอะไรแล้วนะ มันจะได้เป็นอะไรแล้วอ่า ไม่รู้แล้วกันนะแต่ก็ได้ได้ต้นปีกนะครับผม อ่ะ ถ้ายังไงสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอขอบคุณครับ ไอเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงดีบอกบอกจบมานะก็นี่ก็คือวิธีการผสมต้นปีกกากาครับผมผมเห็นคนไทยผสม อ่าผสมเป็นมีน้อยนะนี่ก็ปีกอืม อ่าปีกก็ผสมมันง่ายๆนะครับผม
ผมรู้แล้วครับ
ถ้าคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการเพื่อเป็นกำลังใจในการ
<laughs>
ลงคลิปถัดๆไปกันนะครับผม โอเคยังไม่หมดลืมไปนะก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย